ครับคุณผู้ชมนะครับ
Themselves in a magical forest.
ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมนาย GIMGAMER นาย Neno และนายมินแม็กฟอ
Pontius had been quite taken by the ladylike flower they had encountered.
สในเกมที่มีชื่อ ว่า Trine 2 นะครับผม
โอเย่
Amadeus thought the matter with the flower.
ไม่ ทักทายอะไรกัน
Zoya didn't think this or that.
เลยเหรอ
เย้
ก็โอเย่แล้วไง
อ๋อเหรอ
ก็โอเย่แล้ว
เออ
เอ้ย เย่
ครับ
Interrogate all the flowers in the forest.
เย่แล้วใช่ไหม
โอ้เย่ไม่5
อืม
บาท
ไปไปเย่เย่แล้วก็เย่ไปไป
เฮ้ยดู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 นี่เดี๋ยวโชว์
ได้เวลาเล่น อ่ะ
skill ใหม่แป๊บ
ไหนอะ
หนึ่งมันอันนี้อยู่
โอ้มีพุ่งมีพุ่ง
โอ้โหไม้เอ้ยเอ้ย
พุ่ง
ดูดู
Something smells wrong.
มึงคิดว่ากูจะลากสะพาน ยาวได้ขนาดไหน
That gas cloud, it reeks of death.
วะ
ไหนวะ
ลองลองลอง
Better stay away from it.
โอ้โห โอ้ตกล่วง
<laughs> อ่าลองลองลองวิ่งวิ่งเอ้าวิ่ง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 
เอ้า
เอ้ยตายเอาบายบายกำ
หนี
อยาก
อ่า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 
<laughs>
สงสารสงสาร
มา หิวแล้วหิวแล้วมา เฮ้ยข้างบนข้างบนข้างบน
กระแทก
ฮึบปีน
อืม
อู้อ้าวเวนเวน
เออ
เอ้า
อะไรวะ
กูหา หาพี่มึงเหรอ
อ่า
ลงไปนู่นเลยไป
อืม
โอ้โห อืม
ลงไปเลย
อ้าว
โยกโยก
เออนั่นน่ะ
โยกโยกอุ้ยอืม โอเค
<laughs> ทำอะไร
เอ้ยข้างบนขึ้นมาเอาของ
เฮ้ยส่ง
เดี๋ยวกูจะห้อยมัน Predator อะไรสัตว์
มาเลย
ไม่ศพมัน Predator
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม
ต้องถลกหนังมัน
ตลกหนังหัว
ทำอยู่
โอ้แม่งบีบขาได้ด้วยแต่
โอ้ยโอเคโอ้โหธนูไฟยิงยิงได้ยิงทำลายไม้ได้เยี่ยมเยี่ยม
แม่งดูขามันหมุนดิดูขามันหมุนดิ
ไม่ต้องขึ้นมาแล้วได้ละ
ดูขามันหมุนดิ
โอ้โห โอ้ยมันก็เล่นเลย Predator Predator Predator
โอเคบาย
มาลงไป
อ๋ออ๋อเดี๋ยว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 
นะ
ได้ปะวะ
เกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว
กู กลัวไม่ได้วะ อ่ะเออนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาซ้อน
อ้าอ๋อได้ละ
เฮ้ยไป
ไปไป
นี่ไง
อ่า
โอ้ ย
โดนไฟโดนไฟเอ้าโอ้โห
เอาบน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 
โอ้โหยิงวืดยิงวืด
เออเออ
<laughs> อู้ อู้
เดอะแมทริก
<laughs> กูยิงไม่โดน
เออเออเอามา
เออ โอ้ย โอ้
เออ
ยของ
เดี๋ยวตามขึ้นไปเดี๋ยวตามขึ้นไป
เปิดกล่องอืม
เอ้า มันมีเดี๋ยวกูตามขึ้นไป
อ่า เฮ้ยข้างบนนี่มีอะไรปะไม่มีข้างบนนี่ไม่มี
โอ้ไม่ถึง
ไม่มีอะ
อะไรไม่มีอะไรละ โอเคไป
ทางนี้ไปไง
กระโดด
กระโดด
อุ้ย
ฟัน เฮ้ยของ
อื้อหือหัวใจมาเพื่อนมาเร็ว
เดี๋ยวนะรู้สึกว่าตอนนี้ผมต้องทุบอ่ะเดี๋ยว
ทุบทุบทุบ <laughs> มา
ทุบ
เยี่ยม
อ่า
เฮ้ยข้างบน อือหือ
เฮ้ย
ข้างบน
เอ้า
โอ้
มา
ขึ้นไปดิ
เยี่ยมเรียบร้อย
มีอีกปะไม่มี
โอเค
หมดแล้วหมดแล้ว
ใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป ไป
อ่ะ
อู้อู้อู้
เออ
ตาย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 โหอะไรวะ
อุ้ยอุ้ยอือหือ
อ่า
โอ้โห
ขึ้นมาขึ้นมา
ไม่ตายไม่ตาย
ไม่ได้ไม่ได้เออ
อุ้ยอือหือ อือหือ อือหือ โดน
อืมเกิด
โดนลุมยำเลย
ทึบ มาแล้วมาแล้ว
อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
กูเดทละ
เดทแล้วเหรอ
ขึ้นไปเออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกำลังฮิวกำลังไปเออมาแล้วมาแล้ว
เออ
อือหือ
แหลกขาด
รายกาดรายกาด
อันนี้อะไรวะเนี่ยเปิดตัวไหนวะอันนี้ทำมันโยกได้วะเนี่ย
ได้ได้มาโยกมาแดน
มันโยกตัวไหนวะ
อุ้ยอุ้ยอือหือ
เกิดอะไรขึ้นครับ
ข้างล่างข้างล่างฆ่ามัน เออ
เหมือนข้างบนมีของนะ
โอ้ไม่ ตายเหมือนแบบตัวต่อเลโก้อะ
ปึ๊บ
มันโยกยังไงวะ
อ๋อ
อะไรโยก
คนนั่นอ่ะมันมีที่โยกไหมเหรอ
ข้างล่างมีไอ
อ๋อกดอีฮะกดอี
อะไรนะ มีท่อสองท่อ ด้านขวาเพื่อนลงไปเลย สงสัยเอามาใช้เป่าอันเนี้ยกูว่า
เฮ้ยเวลอัพ
เป่า เป่าไปทางไหนวะเนี่ย
เป่าเป่าขึ้นอันเนี้ยไอ เคนข้างบนเนี่ย
อ๋อ
อ่า เนี่ยลมมันยาวลมมันยาว
เออ
เออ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 อย่างนั้นแหละอย่างนั้นเออ
นี่ นี่ป่ะ
ลองดิลอง
เฮ้ย
เออ ได้ไหมได้ไหม
ได้ยัง
ยัง
เอา
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปชักขึ้น เอามึงทำอะไร
พี่ทำอะไร
มึงทำอะไรอ่ะ มึงทำอะไรอ่ะ
มามามา
อ่ะได้ละเดี๋ยวต้องขึ้นไปข้างบนน่ะเอออย่างนั้นแหละไปเพื่อน
นี่ไงมึงดูดิ
เนี่ย <laughs> อ้าวอ้าว
เอาเอา
ชิบหายละ
อ๋อ
เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ย มา
เฮ้ยเอ้ย
แบบ
มันเริ่มไม่มือละมันเริ่มไม่มือละ
<laughs>
เริ่มไม่มือละ
ปล่อยเลยมินปล่อยเลย
ลอย
อ๋อ
เอ้ากูขึ้นไม่ได้
เอาได้เลย
ปล่อยเลย
เหี้ย
What if they tried directing the air into the
เออนี่แหละ
เฮ้
swamp water?
อ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โน่กูว่ามึงสร้างกล่องธรรมดาก็พอสักสองชั้นแล้วมึงก็ไปได้แล้วเนี่ย
เออ
ให้ไวเลยครับ
<laughs> เอา
ชั้นเดียวพอชั้นเดียวพอ
โอ้เอ้ยเอ้ย
ไปแล้ว
เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
More magic water.
มึงไปยกมึงไปยกเคนไป ยกเคน
Maybe we'll get giant
เออไป
ยกยังไงวะ
strawberries.
ยกเอา
เฮ้ย บนมีของบนมีของ
I wonder why water does that.
กดตัวไหนยกวะ
มี
Is this why the snails and frogs are so big around here?
กดตัว E ตัว E
โอ้โห
อ๋อ
โอ้ย
อีแล้วยังไงวะ
E แล้วก็
อ๋อ
ครับ
เฮ้ย
ประมาณนั้น
กระโดด
ฮัลโหล
กระโดดดิเอออย่างงี้
อ้าว
เอ้า
กระโดดเออ
งั้นกูตายดีกว่าว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
ของ โอ้ยไอ้เหี้ยมึงอย่าตายเนี่ยกูเอาของข้างบน
ฮะ มัน
ชิบหาย อุ้ยอุ้ยกูโดนอะไรวะเนี่ย
ดูน้ำปัก
อุ้ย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 ออกอือ
มายกให้ผมยกให้มา
ยกยก มินมินมินยกเคนมินยกเคน
เอา มา
เออ
อ่ะ
มาเร็วโน่มาเร็ว มึงปล่อยเลยโน่
เอ้าเดี๋ยว
เออขึ้นมาขึ้นมา
เอาเอากล่องกู
มามามา
เฮ้ยไปแล้ว
มาแล้ว
ไอ้เหี้ยลูกเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
เออ มาโน่โน่ตรงนี้มีของตรงนี้มีของ
ไหนวะ
มัวๆยังไปกันได้เนาะ
มา
เอากูอยู่ไหนวะเนี่ย
ขึ้นขึ้นขวาดิไม่งั้นก็แบบไปตรงสุดนู่นอะสุด
สงกรานต์
กูอยู่ไหนวะกูหาตัวกูไม่เจอไอ้สัส
เนี่ยเออนั่นแหละแล้วมึงก็ขึ้นมา
เอาสงกรานต์
มา ระวังระวังตกรูแล้วอันกูว่าละ
โลหาอะไรวะเนี่ย
<laughs> รูเยิบรูเยิบ
เลิฟยู
เออ เอาไอ้เหี้ย
มึงออกก่อนดิ
อุ๊ยมึงบัง
เออ
เดี๋ยว
อ่ามึงขึ้นมา
ไม่เดี๋ยวเออเดี๋ยวกูไปข้างหลังก็ได้
เออ
ทำอะไรกัน
เออเนี่ย
เออยืนไว้ยืนไว้เออยืนไว้ อู้เออโอเค ตรงนี้กดอะไรวะ อ่ะยกเคน โอเคยกเคน อุ้ยอุ้ยอุ้ย เพื่อนโน่ครับ
เออ
เออ <laughs> รู้หน้าที่รู้หน้าที่ มันจะขึ้นมันจะขึ้นได้วะเออได้
ได้แล้ว ถึงวะเนี่ย
เอ้ยได้แล้วปะ โอเคแต่ละคนรู้
ยังคนเดียวได้
แต่ละคนรู้หน้าที่กันดี
อันนี้อะไร
เฮ้ยเหลือข้างบนนั่นอีกอะเพื่อนอ๋อเอาเห็ดบำกระโดดได้
น้ำฮะตรงนี้ มีต้นอ้อยครับ
มีต้นอ้อยไหนอ๋อโอเคโอเคดึงน้ำ อ่า
เหยียบ
น้ำเออ
น้ำไหนน้ำ
มาแล้วนี่ไงโตแล้วมา ขึ้นเห็ดบำ
เห็ดบ่ำ
<laughs>
แม่ไม่บอกเราเล่นมาริโอ
โอ้โห เรียบร้อย
แล้วกูขึ้นมาทำไมเนี่ย
มาเอาของเวลก็อัพ
อ๋อ
แค่เนี้ย
แล้วเนี่ย
ฮะ
เวลอัพแล้วเนี่ย
อ้าวเวล up ตอนไหนวะยังไม่ up เลย
เอาเหรอ
เออ
โอ้โห
แล้ว
อู้ชิบหาย
อ๋อ
โอ้มึงโหดเพื่อนเฮ้ยมันยิงมึงแล้ว
เฮ้ยด้านล่างของเนี่ย
เฮ้ยเย็ด
เฮ้ยเฮลมีด่วนเลยครับโดนลุมโดนลุม
มาหงมาเฮลอะไรเราเฮลยังไงเนี่ย
ขึ้นยังไม่ได้เลย
เฮ้ยเพื่อน ฮิวฮิวเออฮิวให้ฮิวให้ไปไป ไปเพื่อนไป
อยู่ไหนล่ะ
อยู่นี่
มาแล้ว เอา
เร็วเร็วเร็วขึ้นไปขึ้นไปดิ กูเบรกไว้อยู่เนี่ย
อึ๊บขึ้นละเออ
เออ
เอา
แล้วกูจะไปยังไงวะ
เอออย่างเงี้ย
อ๋อไม่ต้องมาครับ
เสียวไอ้เหี้ย
อะไรนี่เป็นไรเนี่ย
โอ้โห โอ้โห ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวอ้าวอ้าว
เอ้ยได้ละ ฮะ
มันเป็นไรของมันวะ
นีโน่เคลื่อนย้าย <laughs> อะไรของมันมันอะ
เอาฟันได้ด้วยเอา
เอาเอาเอาตายตายมึง <laughs>
ไม่เป็นไรเลยอ่ะ
แล้วมันก็กลับมาที่เดิมไอ้เหี้ย
เอา เอ้
<laughs>
ยกูไปละ
เฮ้ย
ไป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 
อ่า
อู้ ตายตาย
เอา เอาอ่ะฮิวอยู่ฮิวอยู่
มาเร็วมาเร็ว
ไปแล้ว
มามา
เฮ้ยเอ้ยตรงนี้อะไรวะ
เออ
อุ้ยโดนน้ำโดนน้
โอ้ย
เอ้ยเอ้ยนีโน่ขึ้นมานีโน่ขึ้นมา
โอเค
ำขึ้นมาแล้วทำไมวะ
เออเดี๋ยวเอ้ย มีเออ
อ๋อ นี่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 
เอ้ยกำลังไปกำลังไป
อ่ะ ลงไปเอา
โอ้ยเขี่ยมาเรียบร้อยเหรอ
อะไรอ่ะเกม
รอรอ
อันนี้น้ำเหรอนี่
เอออย่างนั้นแหละมา
ในบนนี้มันขึ้นไปได้อีกอ่ะมึงขึ้นมาดิเร็ว
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้
น้ำมันไม่พอว่ะน้ำไม่พอ
เหยียบก่อนเหยียบก่อน
เออ เออ เอาเออน้ำเอาน้ำมา โอ้ยโอ้ยเออโตแล้ว กว่าจะโตไอ้ต้นไม้ชั่ว
ติด
โอ้ย
เออ
เอ เอเอาเฮ้ย
เอาไงนี่
ห้อยไป มา
อ่ะเพื่อความเอ้ยเพื่อความสะดวก
โอ้ปล่อยทำไม
นี่เพื่อความสะดวก
เออ
สะดวกเออลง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 
เอาอู้เกือบ
อ่า
อย่างนั้นแหละแหลมเบย
แทง ไอ้ยา
ชิชาไอ้ยะเอาอู้นี่แหละบอสของจริง
ใส่ขอบปะวะ
แทง
เอาหลับเลยเหรออุ้ยอุ้ยหลับเพื่อนเพื่อนหนีเพื่อนหนี
หนี เอาเลย
เฮ้ยเออ
ไอ้ชิบหาย
ทำไงวะ
กูไปละ
แทงเออ
เออเฮ้ยหนีหิวหิว
ทุบเรียงทุบเรียงทุบเรียง
ผมมาล้มแล้ว
เอ้า
เอาให้มันทุบอะไรวะน่ะ
ไม่เข้าใจเหมือนแต่เลือดมันลดนะเลือดมันลดอยู่นะ
ฮะ
เออว่ะมันยิงได้มันยิงได้
อ๋อ มันให้ฆ่าใช่ไหม
เออ
โอเคโอเค
ฟาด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 อ๋อนี่ไง
มาจัดไป
เอออย่าเล็งคนเดียวอย่าเล็งคนเดียว
อู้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 มันมาแล้ว
เออ
อยู่แล้วโว้ย
เอาธนูไฟไปแดกเอาธนูไฟไปแดก
ตายตายตาย
เฮ้ยตายแล้วเย้
They killed the bone.
เย้เออหยุดอะไรน่ะ
They deal with the
อ๋อ
อ๋อเคนเคน
อ่ะ
เย้
เฮ้ยข้างบนมีทางไปปะไม่มี
ไปทางไหนอะ
นึกว่ามีให้เก็บของไงซะ
เอา
I hope we can get through safely.
ทิ้งกูกันหมดละมา
What's this contraption?
ไปไงไปเพื่อนสร้างกอง
เดี๋ยว อ่ะ
โอ้ย
เออ เอา level up เลย
ไปดิไปดิ
ไงต่อ ไงต่อ
เฮ้
เฮ้ย
เอาเอา
ยเป็นนักธนูมันสบายจริงเลย
อ่า
ตายตายตายกันให้หมดตายกันให้หมด เอาข้างหน้านี่มีอะไรเนี่ยข้างหน้านี่เป็นน้ำตกละสงสัยจะจบอ่ะ <laughs> จบจบเพอะเอาเออถึงแล้ว
โอ
อะไรวะ
้
เออ
โดนไฟลวกตายกันหมดเลยสัตว์
Darkness enveloped the marshlands as the night fell.
รอดเว้ ย
Suddenly, a familiar light appeared, illuminating the path.
เนี่ยไฟสองทาง
Where now?
<laughs> เย่ อะไรวะประตู
เมืองหาอะไรวะเนี่ย
หน้าคนนะ
A great big tree house.
เนี่ย
More like a tree castle.
เออเออ
And the Trine wants us to go in.
โอ้อัน นั้นพิษเหรอวะเนี่ย
กูว่า พิษว่ะ
A Trine could take us to a nice beach for a change.
แมนก็เป็นไดไอซ์สีเขียว
Let's go inside.